ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดของเราค่ะจากเมื่อ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ และคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมานะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดรวมสามเซิร์ฟเวอร์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป หรือว่าจะเลือกตามดาวเป็นอาดาวอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ อ่ะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ หรือจะกดที่แชร์โพสต์ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ อ่ะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ อ่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปนะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะและในตอนนี้เราก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนนะคะมาใหม่เลยนะตรงนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบห้าร้อยบาทกันแล้วค่ะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะฟรีๆไปเลยนะมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องกันเลยนะคะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดของเรากันนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดคนดูไลฟ์สดของเราค่ะจากเมื่อกี้เนาะมีแค่เราดูแค่คนเดียวเองนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนกันเลยเนาะก็อยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวค่ะไม่ถึง สองถึงสาม นาทีเลยนะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะหรือพูดเร็วไปนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ